Money Fame and Power ใครไม่ต้องการสิ่งนี้โดนัลด์ Trump ต้องการสิ่งนี้แล้วก็ได้ หมดทั้ง สาม อย่างแล้ว นะครับ Money Fame and Power ได้หมดทั้ง สาม อย่างแล้ว แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ดูเหมือนว่าเขาได้ไม่พอ นี่ก็แปลกมากเพราะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในการทำให้คนนั้นมีชื่อเสียงขึ้นมา จัดรายการเนี่ยก็ได้สปอนเซอร์เต็มเพียบนะครับเรตติ้งก็ดีรายการ Celebrity Apprentice ที่เขาเป็นทั้งโปรดิวเซอร์และผู้ดำเนินรายการเนี่ยเรตติ้งกระฉูดดีมาก คือประสบความสำเร็จในในฐานะนักจัดรายการโทรทัศน์ ประสบความสำเร็จในฐานะนักการเมือง แต่ว่ามันก็แปลกที่ความ ความต้องการเนี่ยมันไม่ได้รับการตอบตอบสนองจนถึงขั้นที่เขาอิ่มตัวสักที นะคือถ้าถ้าคุณจะคิดว่าจะมีใครอิ่มตัวกับการได้อำนาจได้ชื่อเสียงมากเพียงพอมันก็น่าจะเป็นประธานาธิบดีสหรัฐใช่ไหมฮะ แต่ว่า Trump ยังไม่อิ่มตัวกับเรื่องนี้ และความไม่อิ่มตัวของเรื่องนี้เนี่ย สะท้อนออกมาด้วยคำพูดของเขาเอง ซึ่งฟังดูแล้วมันก็ตลกดี แต่ก็ก็ผมคิดว่าเป็นสีสันสำหรับรายการนี้ที่วิเคราะห์ถึงเรื่องนี้ จะได้เห็นถึงบุคลิกกับบุคลิกและก็ทัศนะของโดนัลด์ Trump จริงๆ ในรายในรายรายงานข่าวของ independent dot co dot uk ซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์ของอังกฤษเนี่ยนะครับ เขาก็บอกว่าโดนัลด์ Trump ได้เปรียบเทียบเรตติ้ง ของรายการทีวีที่เขา ได้ไปออกรายการให้สัมภาษณ์ ในขณะที่เขาให้สัมภาษณ์รายการทาง ซี บี เอส News John Dickerson เนี่ยเขาให้สัมภาษณ์ในรายการ Face the Nation ผมก็เพิ่งดูเมื่อเช้านี้ Trump ก็เปรียบเทียบถึงเรตติ้งของรายการที่เขาไปออกแต่ละรายการ กับรายการข่าวที่รายงานเกี่ยวกับเหตุการณ์ถล่มตึก World Trade โดยเครือข่ายนักบิน ผู้ก่อการร้ายของอัลเกดาจำได้ไหมฮะ เหตุการณ์ ไนน์ อีเลฟเว่น ที่มีเครื่องบินบุกเข้าวิ่งเข้าชนตึก World Trade ถล่มลงมา ปรากฏว่าข่าวที่รายงานเหตุการณ์นั้นมีภาพเหตุการณ์นั้นเนี่ยเรตติ้งในช่วง ที่มีข่าวรายงานน้อยกว่าเรตติ้งที่โดนัลด์ Trump ได้เวลาโดนัลด์ Trump ให้สัมภาษณ์สื่อ ซึ่งมันไม่เคยมีใครมานั่งเปรียบเทียบเรตติ้งของเหตุการณ์ต่างๆ เหล่านี้ฮะแต่ Trump เนี่ยเปรียบเทียบ ทำให้สัมภาษณ์ Fox News หลังจากที่ให้สัมภาษณ์ ซี บี เอส ว่า it had a nine point two it had nine point two million people watching มีคนดูที่เขาให้สัมภาษณ์ในรายการ Face the Nation นะเพิ่งให้สัมภาษณ์มาเช้านี้นะฮะคนไหนมีเวลาว่างก็เข้าไปดูใน ซี บี เอส News ได้นะครับ มีคลิปดูฟรีๆ ผมก็นั่งดู เก้าจุดสอง ล้านคนให้นั่งดูเรตติ้งสูงที่สุดตั้งแต่รายการ Face the Nation เคยมีมา สูง กว่า แม้กระทั่งตอนที่จอห์นดิคเกอร์สัน ออกรายการใน ซี บี เอส Face the Nation นี่แหละ ตอนนั้นยังไม่ได้เป็นพิธีกร แต่ว่ารายงานข่าวเกี่ยวกับอาคาร World Trade ที่ที่ถล่มลงมา ตอนนั้นมีคนดู ห้าจุดสอง ล้านคน แล้ว Trump ก็บอกว่า it's tremendous it's a tremendous advantage นะฮะก็คือมันเป็นมันเป็นความได้เปรียบที่ ที่ดีมาก ความได้เปรียบที่ดีมากก็คือเวลาเขาออกสื่อนั้นคนดูเยอะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามคลิปของรายการ The Daily Dose ทาง YouTube Channel ของ Voice TV นะครับ ติดตามชมกันได้ทุกๆวัน จะมีคลิปของรายการ The Daily Dose ในลิงก์ที่ปรากฏอยู่ด้านล่างของจอนะครับ ซึ่งเป็นลิงก์ของ YouTube Channel ของ Voice TV ติดตามรายการ The Daily Dose กันได้